สวัสดีครับท่านทั้งหลายสวัสดีนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้นั้นมีหลายต่อหลายประเด็นครับท่านรวมถึงตอนนี้นะครับตอนนี้โอ้ยข่าวที่ผมนึกว่าจะจบไปแล้วนั้นเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อตอนนี้ดูเหมือนว่าจะยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมสืบเนื่องมาจากกรณีของโน้ตอุดมตอนนี้ก็ยังคงเป็นที่ระอุอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่านเอปรินาก็โล่นะเนี่ยเดินทางไปโรงพักนะครับท่านผู้ชมไปแจ้งความอะไรประมาณนี้กลางดึกกลางดื่นเว้ยเฮ้ยนอนไม่หลับกระส่ายกระสับต้องมาแจ้งความแล้วเป็นอย่างไรต่อโอ้ยก็มากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมแล้วเป็นอย่างไรทีนี้อืมทีนี้ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมหลังจากกระแสทัวร์ครับท่านบางคนก็เนี่ยก็ไปลงโน้ตอุดมนะครับท่านผู้ชมบางคนก็ไปลงพลตำรวจโทเรวัชนะเนี่ยหลังจากที่ออกมาแสดงความเห็นเรื่องของโน้ตอุดมอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อโอ้โหทัวร์กลับลำนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านพลตำรวจโทเรวัชนะเนี่ยอืม โดนขุดยับไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอันนี้กระปุกส่งเข้าประกวดโดยพลตำรวจโทเรวัชครับท่านไลฟ์สดนะเนี่ยไม่รู้ตัวอะไรประมาณนี้บอกจะไปดักโน้ตอุดมให้จมูกจุดๆอะไรประมาณนี้แบบตำรวจจับไม่ได้ทัวร์ลงจนเสียงอ่อนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อเอ้ยตอนนี้ก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยโน้ตอุดมครับท่านตอนนี้นะเนี่ยหลังจากกระแสทัวร์เริ่มกลับลำครับท่านกลับมาลงพลตำรวจโทเรวัชแรงฉ่ำไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหลังคลิปหลุดนะเนี่ยแนะคนดังให้ไปทำอะไรจุดๆโน้ตอุดมไม่ให้มีหลักฐานอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อก็ได้ออกมาแถลงไขแล้วนะครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นะเนี่ยช่วงนาตาปีทัวร์ลงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเอ้ยมาแล้วจ้าตอนนี้กลับลำนะครับท่านพลตำรวจโทเรวัชพูดถึงโน้ตอุดมอีกครั้งครับท่านหลังจากดูคลิปเต็มเสร็จนะเนี่ยลั่นไม่มีคำพูดอะไรที่เขาทำผิดขึ้นไปเวทีแล้วจะไปถีบอะไรประมาณนี้แค่คิดเฉยๆครับท่านไม่ได้ทำอะไรประมาณนี้โอ้โหก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรโดยตอนนี้รู้สึกว่าบก.ลายจุดนะครับท่านผู้ชมได้ออกมาแถลงไขแถลงการเรื่องนี้ครับท่านหลังจากที่มีกรณีดราม่าเกี่ยวกับเดี่ยวไมโครโฟนปมพอเพียงอะไรประมาณนี้นะเนี่ยบอกว่าเนี่ยโน้ตอุดมนี้อืมทำให้หลายคนนะครับท่านผู้ชมถึงกับหลุดกันเลยทีเดียวครับท่านบ้างก็เสียรางวัดนะครับท่านผู้ชม อะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านแล้วก็ได้โอดนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเฮ้ยตอนนี้มีคนติดตามเพิ่มมาใหม่ครับท่านประมาณหมื่นกว่าคนนะเนี่ยเป็นสี่แสนกว่าคนติดตามสำหรับพลตำรวจโทเรวัชแล้วเป็นอย่างไรต่อก็ได้ออกมานะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยตอนนี้ก็ต้องยอมรับครับท่านว่ามีคนนั้นเนี่ยที่กดครับท่านเลิกติดตามไปเป็นจำนวนร้อยกว่าคนนะครับท่านผู้ชมในเมื่อวานเมื่อวานซืนนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านเพราะเป็นสถานการณ์ที่น่าติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยตอนแรกครับท่านเฮ้ยผมก็มองนั่นเนี่ยเดี๋ยวอีก สามสี่ วันที่แม่เกมมันต้องเปลี่ยนแน่เลยสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าเปลี่ยนจริงนะครับท่านผู้ชมเพราะต้องติดตามต่อไปไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวแล้วเป็นอย่างไรต่อไปทีนี้ทีนี้ก็ต้องมาเริ่มข่าวไอ้นี้กันบ้างนะครับท่านผู้ชมมากมายหลายหลากครับท่านสถานการณ์สังคมไทยวันนี้โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชม หลังจากที่หมอวรงค์ใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีนะเนี่ยไปปราบจำนำข้าวอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อโอ้ยนำพามาถึงการสอบตกได้อย่างไรก็ไม่อาจแน่ใจตอนนี้โผล่หัวกระบาลมาเรื่อยๆครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้ก็มีปัญหากับข้าวยิ่งลักษณ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เว้ยเฮ้ยภูมิธรรมเวชยชัยนะเนี่ยโอ้ลั่นครับท่านข้าวสิบปีส่งออกยังไม่พอนะเนี่ยจอเปิดประมูลยกกองครับท่านวอนหยุดดราม่าหวั่นขายไม่ออกอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อเฮ้ยวรงค์ก็รับคำท้านะครับท่านผู้ชมจากรองนายกอะไรประมาณนี้บอกภูมิธรรมเนี่ยฉันรับคำท้านะเนี่ยเดี๋ยวฉันจะไปตรวจอะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีการตกแต่งหรือเปล่าอะไรกองข้าวอะไรประมาณนี้เอ้ยเอาไปหุงให้คอรมอกินด้วยนะเนี่ยมึงอย่าเที่ยวเปลี่ยนแล้วเป็นอย่างไรวันนี้ข้าวก็อร่อยเดียวแล้วเว้ยเศรษฐานายกครับท่านกินข้าวนะเนี่ยสิบปีที่แล้วบอกเหมือนข้าวปกติยกเว้นสีไม่ขาวอะไรประมาณนี้แล้วจะเป็นอย่างไรต่อทีนี้ทีนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่ากระแสสังคมนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างก็โวยนะเนี่ยหลังจากที่สุทินคลังแสงครับท่านรัฐมนตรีอะไรว่ากลาโหมนะครับท่านผู้ชมออกมาวกเวกวกเวกนะเนี่ยสวัสดีเอ้ยออกมาวกเวกวกเวกนะครับท่านผู้ชมเตรียมจะซื้อข้าวไปให้ทหารกินอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีครับท่านติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องของโนตอุดมนี้ตอนนี้ก็โอ้ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ผมเปิดมาเจอข่าวนี้ตอนแรกก็ตกใจนะเนี่ยเฮ้ยมากันอีกคนนึงแล้วใช่หรือไม่เนี่ยเขาคนนั้นคือใครหม่ำจกมกนะครับท่านตอนนี้ไม่ทนแล้วเว้ยเฮ้ยโน้ตทำแบบนี้ได้อย่างไรมาแล้วจ้าหม่ำจกมกครับท่านตอนนี้นะเนี่ยอัดคลิปเดือดเว้ยเฮ้ยซัดโน้ตนะเนี่ยสักแต่จะเล่นแต่มุกเว้ยเฮ้ยสุดท้ายทำลั่นนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยกูจะเลิกอะไรวะเนี่ยนับถือมึงแล้วอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดยแหกขำไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวหม่ำจกมกครับท่านขยี้กระแสดราม่านะเนี่ยลั่นหมดศรัทธากันแล้วพอกันทีกับคนชื่อโน้ตโอ้แล้วโน้ตไหนจะเนี่ยโน้ตอุดมใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจเว้ยเฮ้ยหม่ำจกมกนะครับท่านผู้ชมลั่นหมดศรัทธาแล้วพอกันทีสักแต่จะพูดแต่สุดท้ายทำชาวเน็ตฮานะครับท่านผู้ชมเฉลยลั่นบ้านกันเลยทีเดียวว่าเป็นโน้ตเชิญยิ้มบอกว่าเนี่ยเฮ้ยพี่โน้ตไม่ใช่เรียกโน้ตนะครับท่านผู้ชมโน้ตมึงทำแบบนี้ได้อย่างไรเนี่ยมึงเล่นเนี่ยต้องรู้จักกาลเทศะบ้างยุบยุบไปซะเนี่ยนามสกุลเชิญยิ้มอันนี้ท่อนสุดท้ายท้ายนะครับท่านผู้ชมเข้าใจไหมเนี่ยโน้ตเชิญยิ้มนะครับท่านผู้ชมเชิญยิ้มนะเนี่ยยุบยุบไปซะอะไรประมาณนี้เชิญยิ้มนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เชิญร้องให้เดี๋ยวจะเข้าใจกันใหญ่ผิดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีโดยตอนนี้นะครับท่านได้มีสื่อบางสำนักนั้นเนี่ยตัดคลิปของหม่ำจกมกไปลงนะครับท่านผู้ชมประชากรหลายภาคส่วนก็เข้าใจผิดอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเพราะอะไรจ้ามันตัดมาไม่จบนะครับท่านไอ้ท่อนที่พูดถึงโน้ตเชิญยิ้มนี้มันก็ตัดออกไปก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านป๋าเทพก็ยังคงเงียบงันนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อสองปีก่อนนั้นออกมาโวยว่าเฮ้ยโน้ตอุดมทำแบบนี้ได้อย่างไรเนี่ยมาเดี่ยวไมโครโฟนเนี่ยล้อเลียนประยุทธ์เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวมึงจะ drop แล้วแล้วเป็นอย่างไรป๋าเทพก็เงียบหายไปในสายลมนะครับท่านผู้ชมลั่นแล้วครับท่านเลิกยุ่งการเมืองนั้นเนี่ยแต่ทีไร บรรลัยทุกทีนะครับก็ไม่รู้ว่าป๋าเทพจะเป็นอย่างไรต่อไปแต่ที่แน่ๆตอนนี้เอ้ยอีกวันสองวันนะครับท่านผู้ชมสวมันก็จะหมดอายุไปแล้วครับท่านแต่ว่าไม่ใช่ว่ามันจะไปรีบด่วนตุยที่ไหนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่โอ้ยนานเหลือเกินกันเลยทีเดียวสวะลอดช่องชุดนี้ครับท่านมันก็จะหมดอืมไอ้พวกสวนะครับท่านผู้ชมในวันที่สิบเอ็ดหรือที่เท่าไหร่ก็ไม่อาจแน่ใจแล้วแต่ว่ามันยังรักษาการอยู่นะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อหลังจากที่ปัญหามากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวเรื่องการที่จะสมัครสววันนี้กกตโผล่ลงโต๊ะอะไรวะเนี่ยแถลงไขไฟเขียวเจ้าของสื่อออนไลน์ส่วนตัวสมัครสวชี้ไม่เข้าข่ายคุณสมบัติต้องห้ามนะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยเฮ้ยเนี่ยคนที่มีช่องทางออนไลน์นั้นเนี่ยทั้ง TikTok Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ไม่ถือว่าเป็นผู้อะไรวะถือหุ้นส่วนสื่อมวลชนนะครับท่านผู้ชมไม่เข้าข่ายลักษณะต้องห้ามครับท่าน แล้วทีนี้มันจะห้ามอะไรอีกไหมจ้าห้ามคนอายุต่ำกว่าสี่สิบนะครับท่านผู้ชมไปสมัครอะไรประมาณนี้ผมก็หมดสิทธิ์กันเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมเม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับท่านก็ยังคงอร่อยอย่างไม่หยุดยั้งนะเนี่ยสั่งซื้อกันเข้ามาได้ add ไลน์ Nut View ช็อปโดยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทบริการเก็บปลายทางยังไม่มีราคาเท่ากันกับลูกหยีฉาบลูกหยีกวนนะครับท่านผู้ชมปลาหมึกบดปลาหมึกทุบครับท่านหนึ่งร้อยกรัมหนึ่งร้อยแปดสิบบาทขนุนทอดอร่อยอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านเท่าไหร่แล้ววันนี้ขนุนทอดหายไปนะครับท่านผู้ชมสาวว่าน่าจะเอาไปกินเมื่อคืนนี้แล้วก็ยังไม่กลับมาอ๋อขนุนทอดตอนนี้ลดลงไปเล็กน้อยถึงปานกลางสามร้อยกรัมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่อันนี้อืมกินแล้วหยุดไม่ได้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียว Nut View ครับท่านคือเสื้อนะเนี่ยสี่ร้อยบาทพร้อมส่งกับขอบพระคุณมาณที่นี้ครับท่านโอ้ยก็ต้องมาเริ่มข่าวกันต่อนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ครับท่านกระแสข่าวดราม่านั้นเนี่ยก็ยังคงมีอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวทั้งเรื่องของกกตอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้เว้ยเฮ้ยเนี่ยใครจะไปช่วยคุณหญิงสุดารัตน์ก็ไปช่วยได้นะครับท่านหลังจากที่ออกมานั้นเนี่ยประชาชนทั้งหลายเว้ยเฮ้ยตื่นรู้หน่อยนั้นเนี่ยตอนนี้เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ออกมาปมสวอะไรกันประมาณนี้เดี๋ยวระวังนะเนี่ยพรรคใหญ่ๆจะฆ่าไปกินหมดแล้วยังไงต่อทีนี้เฮ้ยทีนี้ก็จะเป็นสวแบบบ้านใหญ่นะครับท่านผู้ชมคุณหญิงสุดารัตน์ออกมาแบบนี้เนี่ยกังวลเหลือเกินเดี๋ยวพรรคทุนหนาจะเอาไปอืมหมดอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีอายุไม่ถึงช่วยไม่ได้แต่ที่แน่ๆอันนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยศาลปกครองครับท่านสั่งปรับปปชนั้นเนี่ยไม่ยอมเปิดเปิดสำนวนครับท่านสำนวนสอบนาฬิกาของประวิตรนั้นเนี่ยวีระครับท่านลุยฟ้องทุจริตอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโอ้โหรอบก่อนนั้นเนี่ยมันออกมาเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินนะครับท่านผู้ชมของประวิตรนี่รู้สึกว่ามีนาฬิกาเรือนเดียวครับท่านราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแล้วอีกที่เหลือละจ้ามันยืมเพื่อนหรือไม่นะครับท่านผู้ชมก็ไม่อาจแน่ใจศาลปกครองครับท่านโลดนั้นเนี่ยสั่งปรับปปชปมไม่ยอมเปิดสำนวนคดีนาฬิกาประวิตรไว้เฮ้ยอืมให้ครบถ้วนนั้นเนี่ยไม่ยอมเปิดระบุหากยื้อมีสิทธิ์เจอยึดทรัพย์สินอะไรประมาณนี้ด้านวีระจ่อฟ้องศาลทุจริตเอาปปชเข้าคุกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านอีลุงตุงนางสังกะขอบไม่หยุดยั้งนะเนี่ยแล้วอีแหลงผือต่อเรื่องอะไรจ้าเนี่ยโอ้โห ตอนนี้ลูกเทือกออกมานะครับท่านผู้ชมสยบรอยร้าวครับท่านหลังจากที่ตอนนี้ลือหึงนั่นเนี่ยว่าพรรคของตัวมันเองเนี่ยแล้วก็เอ้ยอะไรวะเนี่ยระส่ำนะครับท่านผู้ชมภายในขั้นใกล้แตกกันเลยทีเดียวครับท่านสำหรับรวมธาตุรวมไทยอะไรประมาณนี้ชื่อพรรคมันอะไรแล้วจำไม่ได้เว้ยเฮ้ยโดยทออะไรวะเนี่ยรทสชระส่ำหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแต่อันนี้มันเขียนว่าใกล้ร้าวหรือยังไม่แตกอะไรประมาณนี้ลูกไอ้เทือกครับท่านนะเนี่ยโชว์ปึ๊กเว้ยเฮ้ยนำทีมอืมโลแจงครับท่านรทสชเนี่ยยังปึ๊กอยู่นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มีกระแสรอยร้าวครับท่านโอ้ลูกพรรคลาออกนะเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะทำผือดีนะท่านผู้ชมช่างกับมันไปก่อนครับท่านแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะเนี่ยแห่หากันให้ควักกันเลยทีเดียวนะเนี่ยว่าไอ้โบ้เนี่ยหายไปไหนเว้ยเฮ้ยหลังจากที่มุดหัวหนีหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจแล้วก็โดนนะครับท่านผู้ชมตกเป็นผู้ถูกกระทำเว้ยเฮ้ยปมไหนว่าเนี่ยโดนรีดไถอะไรประมาณนี้ไอ้โบ้ออกมาอ้างแล้วจะเป็นอย่างไรต่อตอนนี้ก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมว่าเนี่ยเอ้ยนักร้องคนดังนะครับท่านผู้ชม จากเป็นนักร้องครับท่านสู่ตอนนี้นะเนี่ยโอ้ยเป็นนักรีดไถหรือไม่นะครับท่านผู้ชมมันจะออกมาอีกหรือไม่อะไรประมาณนี้หลังจากตอนนี้เริ่มออกมาเรียบค่ายแล้วนะเนี่ยแล้วจะเป็นอย่างไรต่อโอ้ตอนนี้ก็ออกมากันให้ควักนะครับท่านผู้ชมอืมเรียกร้องครับท่านไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเอาเนี่ยเจอข่าวนี้ สุทินคลังแสงเตรียมจะซื้อข้าวอะไรสักอย่างหนึ่งนะเนี่ยข้าวจำนำอะไรประมาณนี้ไปให้ทหารกินวิโรจน์ครับท่านและขณะอดิศรเบรกนั้นเนี่ยสุทินคลังแสงจะซื้อข้าวสิบปีให้ทหารกินชี้ภูมิธรรมรองนายกกินโชว์อะไรประมาณนี้ยังไม่ได้มีการการันตีคุณภาพนะครับท่านผู้ชมอืมเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยผ่านไปสิบปีนั้นเนี่ยรสชาติข้าวจะเป็นอย่างไรอันนี้ยอมรับตรงๆนะครับท่านผู้ชมเพราะอะไรจะเนี่ยยังไม่เคยโอ้มีโอกาสได้กินข้าวที่อายุยืนขนาดนี้นะครับถามมันอายุยืนยังไงวะเนี่ยสิบปีครับท่านเออก็มีข้อสงสัยมากมายก่ายกองเกินเลยทีเดียวนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยเฮ้ยทำไมข้าวถ้าเกิดยังดีอยู่ไอ้รัฐบาลประยุทธ์อะไรประมาณนี้มันถึงไม่เอาไปขายเฮ้ยอันนี้ประชาชนร้องเรียนมาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมบางคนนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยมันเอาไปขายเป็นข้าวอะไรวะอาหารสัตว์แล้วยังไงต่อแล้วมาขายคนต่อใช่หรือไม่อะไรประมาณนี้จากกลุ่มเหล่าประมูลผู้ประมูลก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมข้ามผ่านมันไปก่อนครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อหมอชลน่านนะครับท่านหลังจากที่ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมโดนปรับจากออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับท่านแล้วเป็นอย่างไรทีนี้สมศักดิ์เทพสุทินมานั่งแทนอืมตอนนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนนโยบายนะครับท่านผู้ชมจากอะไรสักอย่างหนึ่งนั้นเนี่ยยาห้าเม็ดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้สอที่ หนึ่งเม็ดก็ผิดหรือเปล่านะครับท่านอะไรประมาณนี้แล้วเตรียมจะโยกครับท่าน กัญชาอะไรพวกนี้กลับสู่เอ้ยบัญชียาเสพติดนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านขณะเครือข่ายนั้นเนี่ยสนับสนุนสมุนไพรสีเขียวเว้ยเฮ้ยเดือดนะเนี่ยจ่อชุมนุมเรียกร้องปมคืนอืมกันอะไรพวกนี้เป็นยาเสพติดวอนกำหนดให้ชัดเจนในเจ็ดวันครับท่านทีนี้ก็ระส่ำไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรรอลุ้นกันอีกทีอะไรประมาณนี้เอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำผืนดีนะครับท่านผู้ชมอ้าวเจอแล้วตอนนี้ทหารพร้อมกินกินอะไรวะเนี่ยสุทินยันกองทัพยินดีซื้อข้าวสิบปีหากมีคุณภาพหวังช่วยอะไรประมาณนี้อืมก็ต้องจับตามองนะครับท่านแล้วจะเป็นอย่างไรต่ออันนี้ก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชม ติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวเออเดี๋ยวมาขยายผลเรื่องนี้สักแป๊บครับท่าน อันนี้ผมก็สงสัยอยู่นะเนี่ยทัวร์กลับลำเว้ยหันลงเรวัชแรงมากนะเนี่ยหลังคลิปหลุดแน่คน ดังให้ทำกับโน้ตแบบไม่มีหลักฐานอะไรประมาณนี้โอ้ก็ได้มี เอฟ ซี ไปขอถ่ายรูปนะก็ท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการบอกว่าเนี่ยก็ให้ลูกศิษย์เราไปดักจุดๆๆสิเดี๋ยวผมเทรนให้ทำยังไงจะไม่ให้มีหลักฐานทำยังไงจะไม่ให้ตำรวจจับได้อืมมันจะได้หุบปากไปสักทีอะไรประมาณนี้นะก็ท่านผู้ชมชาวเน็ตก็แหกขุดอันนี้อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวครับท่าน ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีนะเนี่ยอืมเสียงอ่อนอันนี้ก็มติชนนะก็ท่านผู้ชม กับลำหลังดูคลิปอะไรประมาณนี้โอ้แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเสียรังวัดไปจริงหรือไม่นะครับท่านผู้ชมอย่างที่บก.ลายจุดออกมาแถลงไขนั้นก็ไม่อาจบอกได้รับทัวร์ลงไลฟ์แบบซอฟต์ๆแจงเหตุผลเดือดโน้ตอุดมเอ้ยก็ไม่รู้ว่าจะทำคือดีนะครับท่าน ข้ามผ่านไปก่อนตอนนี้โอ้ น่ากังวลอย่างเหลือเกินหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจอืม ข้ามผ่านไปก่อนครับท่านเออกลับมาที่ประชาธิปัตย์สักเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยังออกมาโวยอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะเนี่ยมึงจะเอาข้าวเนี่ยอืมมาขายประชาชนหรือเปล่าแล้วข่าวข่าวหายไปไหนโอ้ยก็ยังคงเป็น เจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับท่านผู้ชมนายราเมศรัตนชเวงนั้นเนี่ยสสสอบตกประจำประชาธิปัตย์ก็ออกมาโชว์ผลงานอย่างไม่หยุดยั้งแล้วจะทำอย่างไรต่อไปสำหรับประชาธิปัตย์ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมหลังจากได้เต้มงคลกิจไปนั้นเนี่ยชวนหลีกภัยก็รู้สึกว่าอาจจะกระชุ่มกระชวยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยมงคลกิจมาแล้วนะเนี่ยเฮ้ยแล้วมันก็กล้าด้วยนะเนี่ยที่จะไปลงสสพิษณุโลกหรือว่าจะลงสสกรุงเทพก็ได้มันไม่กลัวเลยหรือไม่นะเนี่ยที่จะเจอหมอวรงค์อันนี้เป็นความคิดที่ผมอ่านนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่านายหัวชวนของผมคิดแบบไหนและเป็นอย่างไรทีนี้ก็ต้องลุ้นนะครับท่านผู้ชมประชาธิปัตย์ครับท่านหลังจากที่ออกมานั้นเนี่ยลั่นไว้เฮ้ยตอนนี้เรามีศูนย์เทคโนโลยีแล้วเป็นพรรคแรกหรือไม่นั้นเนี่ยที่ประชาชนอยากจะสมัครก็มาสมัครได้ถามสมัครยังไงวะสมัครเป็นสมาชิกผ่านทางโทรศัพท์นะครับท่านผู้ชมพร้อมโวลั่นครับท่านพรรคเราพัฒนาแล้วอะไรประมาณนี้สำหรับนายเฉลิมชัยศรีอ่อนศรีแก่นะครับท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คนใหม่โอ้โหยิ่งใหญ่ยับเยินอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวด้านตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีความเคลื่อนไหวครับท่านของคุณนกจริยานะเนี่ยนกจริยาแอนโฟเน่ครับท่านหลังจากที่ได้เป็นโล่บวชนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประชาชนทั้งหลายนั้นแห่ไปอนุโมทนาบุญกันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบ้างก็เนี่ยโอ้ยบอกว่าคุณนกทำดีมากเหลือเกินอะไรประมาณนี้แห่ให้กำลังใจอีกด้านหนึ่งล่ะจ้าทัวร์ลงนะครับท่านผู้ชมฉ่ำอย่างยับเยินกันเลยทีเดียวสาเหตุก็เพราะว่าอาจจะมาจากการเคยเป่านกหวีดหรือเปล่านะก็ไม่อาจแน่ใจมาอีกแล้วว่าเฮ้ยเปิดภาพอะไรกันวะเนี่ยอืมนกจริยาแอนโฟเน่กับทรงผมเพิ่งสึกนะเนี่ยชวนคนมาเลือกแว่นอะไรกันวะเนี่ย คนหลุดโฟกัสอะไรประมาณนี้อืมก็ไม่รู้ว่าจะคืออะไรนะครับท่านผู้ชมอ๋อจะซื้อแว่นกันแดดเจ็ดเคกูไปอ่านซะตั้งนานอะไรประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับท่านติดตามต่อไปอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านเรื่องของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนี้ก็จะมีปัญหาคาราคาซังอีกหรือไม่นะเนี่ยหลังจากตอนนี้กระแสข่าวออกมาไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเตรียมจะกลับไทยตอนนั้นเตรียมจะกลับไทยตอนนี้อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้เฮ้ยเดือดกันไม่หยุดหย่อนนะเนี่ยทักษิณชินวัตรออกไป ไปไปไหนแล้ววะไปคุยกับชนกลุ่มน้อยหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แห่โวยนะเนี่ยทำแบบนี้เดี๋ยวประเทศนี้มันจะมีนายกสองคนใช่หรือไม่อันนี้เป็นคำถามออกมานะครับท่านโอ้แล้วถ้าเกิดจะไม่ให้ทักษิณไปคุยนี้ต้องให้ใครไปคุยจ้าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ละคนนี้ศักยภาพจะถึงหรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านก็มากมายหลายหลากกันเลยทีเดียวโอ้ ไอ้บางคนก็แค้นนะครับท่านผู้ชมเนี่ยแม่งเอ้ยกูสาดเฮ้ยดีใจนะเนี่ยทหารมายึดอำนาจแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรโอ้ยปฏิวัติยึดอำนาจก็ทำอะไรเขาไม่ได้นะครับท่านผู้ชมฆ่าเขาไม่ตายขายเขาไม่ขาดแล้วเป็นอย่างไรต่อตอนนี้อืมตอนนี้ก็ต้องออกมาหลายรูปแบบหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านฝากตอนนี้ครับท่าน อ่าอ่าเจอแล้วราเมศรัตนชแวงเอ้ยไม่ใช่รัตนชเวงนะครับท่านผู้ชมเลือกตั้งผ่านมาวังเวงเหลือเกินกันเลยทีเดียวยุส่งอะไรประมาณนี้ข้าวสิบปีอืมจะไปซื้อที่ไหนนะครับท่านผู้ชมออกมาถามไถ่อย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวเฮ้ยไม่รู้เหมือนกันว่าเมธถ้าเกิดอยากจะกินนี่มึงต้องพยายามกว่านี้หน่อยเว้ยเฮ้ยเพราะผมก็ยังไม่มีโอกาสได้กินก็ไม่รู้ว่าอีแหลงคือดีด้านตอนนี้นะครับท่านผู้ชมธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจครับท่านอืมอย่างที่ได้แถลงเรียนไขไปในหลายคลิปก่อนๆนั้นเนี่ยก็ยังคงออกมาเดินหน้าอย่างไม่หยุดหย่อนเรื่องอะไร อนุโลมเอ้ไม่ใช่ ชวนคนไปลงสวนะครับท่านผู้ชมกูไปเข้าอนุโลมได้อย่างไรวะเนี่ยอืม มากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวบุกรวบไอ้แม็กเอเย่นยารายใหญ่สุดขี้แยร้องไห้ปล่อยโฮเป็นชั่วโมงจนเมียต้องมาปลอบโอ้ เฮ้ยช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมเห็นข่าวอะไรประมาณนี้นะเนี่ยแม่มึงเอ้ยหดหู่เหลือเกินกันเลยทีเดียววันก่อนก็ให้เด็กสิบสี่นะครับท่านผู้ชมนำรถขนยาอะไรประมาณนี้โอ้ยบรรยากาศมันนะครับท่านไม่เหมือนแต่ก่อนกันเลยทีเดียวแล้วก็เมื่อวานมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมหลังจากผมได้เห็นข่าวนะเนี่ยอืมมีพรรคการเมืองเสนอนะครับท่านเสนอว่าเนี่ยควรจะยกเลิกให้เด็กเข้าแถวกลางแดดไปซะได้ก็ดีนะครับท่านผู้ชมหลังจากนั้นผมก็เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแต่มีหลายคนนะครับท่าน ได้ inbox กลับมารอบวงอะไรประมาณนี้เอ้ยนอกรอบนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเฮ้ยคุณน้าก็เคยคิดแบบนี้คุณลุงก็เคยคิดแบบนี้แล้วเป็นอย่างไรต่อจากคุณลุงแอนเตอร์ปาร์คตอบกลับไปตอนนี้ลุงอยากจะไปเข้าแถวเหลือเกินกันเลยทีเดียวพอตอนเด็กเนี่ยอยากจะโตนะเนี่ยหนูนัดฟังไว้แล้วยังไงต่อจะลุงพอโตแล้วอยากจะไปเป็นเด็กเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมไม่ต้องคิดอะไรมากอืมก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้เด็กๆเนี่ย มีครูหลายคนนะครับท่านผู้ชมออกมาโวกลั่นนะครับท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเฮ้ยเด็กสมัยนี้ไม่กล้าตากแดดตากฝนแล้วอนาคตจะไปทำอะไรกินนะเนี่ยแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้โอ้ยไม่ต้องห่วงเว้ยเฮ้ยครูเดี๋ยวกาลเวลาจะโบยเคี่ยนเด็กมันเองนะครับอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวโบยเคี่ยนเรื่องอะไรเนี่ยเรื่องนี้ครับท่าน ไอ้เรื่องการใช้ชีวิตอะไรประมาณนี้โอ้ let it be ช่างมันไปก่อนครับท่าน อืมตอนนี้ก็ยังคงเป็นร้าวรอยนะครับท่านผู้ชมออกมาเป็นรอยร้าวอนุทินก็ออกมาโวกเวกโวกเวกแล้วเนี่ยโยนสาธารณสุขชงแก้ปัญหายาเสพติดลั่นภูมิใจไทยทำตามสัญญาแล้วแต่ถูกหักหลังอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้หักหลังอะไรนะครับท่านช่างกับมันไปก่อนตอนนี้อืม นายกย้ำชัดอะไรว่าดึงกัญชากลับเข้าบัญชียาเสพติดเพื่อประชาชนเออมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีเอาเป็นว่าตอนนี้ครับท่านพลตำรวจโทเรวัชก็ได้ออกมาลั่นนั้นเนี่ยยอมรับว่าเฮ้ยมีคนเลิกติดตามไปหลายกันเลยทีเดียวแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ได้ออกมาลั่นแล้วนะเนี่ยโน้สอุดมไม่มีคำไหนที่พูดแล้วผิดกฎหมายอะไรประมาณนี้ส่วนที่ตนเองลั่นนะครับท่านผู้ชมจะขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ไปถีบอะไรประมาณนี้นั้นเป็นแค่คำพูดเฉยๆยอมรับนั้นเนี่ยติดจิตใจไม่ได้หยาบช้าไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วเป็นอย่างไรต่อทีนี้อืมทัวร์ก็ลงยับคาบ้านกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีทั้งกระแสขุดครับท่านแนะนำต่างๆนานา กระแสโจมตีกระแสเห็นด้วยว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองสถานการณ์ต่อไปสนใจอยากสั่งซื้อสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านผู้ฟังที่เคารพขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับผม